สวัสดีครับผม นายพรพิทักษ์ ทองอุ่นครับ ก็ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตที่ม.รังสิตนะครับ ก็คือ ไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตของผมเนี่ย ผมจะเป็นคนที่ลงเรียนเช้าค่อนข้างตื่นเช้าเพราะว่ารู้สึกว่าเวลาตอนเย็นเราสามารถที่จะแบบทำอะไรได้มากกว่าในช่วง บ่ายแล้วแบบเราไปซ้อมไปออกกำลังกายแล้วในช่วงเวลากลางคืนหรือตอนเย็นๆเนี่ยครับเรากลับมากินข้าว แล้วก็พักผ่อน ผมจะเป็นคนนอนประมาณ4 ทุ่มฮะจะเป็นคนนอนไว แล้วก็ จะ แต่ว่าบางทีก็แบบอาจจะไม่ได้นอนไวนะครับช่วงสอบอะไรอย่างนี้ก็คือ จะต้องนอนดึกกันบ้างสักประมาณแบบ ถ้าเป็นช่วงสอบปกติทางคณะผมเนี่ยเขาจะเปิด ประมาณ ตั้งแต่9 โมงเช้าถึง4 ทุ่มอันนี้คือเปิดให้ เล่นแบบซ้อมดนตรีได้ถึง4 ทุ่มนะครับแต่ว่าช่วงไหนที่เป็นอาทิตย์ก่อนสอบหรือว่า2 อาทิตย์ก่อนสอบทางคณะเนี่ยก็จะเปิดให้ใช้ห้องได้ตั้งแต่9 โมงถึงเที่ยงคืนเลยครับแล้วก็อาทิตย์นั้นก็จะเป็น อาทิตย์ที่ทรหดมากที่สุดสำหรับ เด็กดนตรีนั่นแหละครับแต่ว่าด้วยความที่แบบ ชอบด้วยความรักในดนตรีเนี่ย มันก็ยอมเหนื่อยเพื่อมันได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ ผมก็ คิดว่ามันก็มีความสุขดีนะครับในการใช้ชีวิตแบบนี้ก็ขอบคุณครับ